แรงมาก หยุดจะต้องอย่าจัดเล่นดูมันมาหยุดไหมกูพ่นรถ เดือนเต่าได้มึงรู้ไหมแต่กูต้องพ่นพ่นเลยแหละรู้เตียวกันแต่รู้รู้เคยมากูไปเที่ยวได้บ้าง มึงเคยมากูไปเที่ยวบ้างไหม ว่าป้ากูจะได้ไปสักทีกันนัวต่อบองแล้วเลย ทำไมบองไม่ใช่เคยป้า โอ้ตังกูไปพ่นรถไม่กันเป็นป้ามาตุกกูแต่ละกันนิ่มเบ้แล้ว แกพูดแล้วยางแรง ติบคุยจ้องเม็ดที่จ้อง อ่าไม่ติบคุยกินแต่กูมีไอ้ร้อยปลาร้าไป เดชาสักจิตในอาจใหญ่ให้ลูกหลานได้เมียตีอาจใหญ่สักคนให้ได้ลูกจีนแล้ว ไม่ต้องตัดยางสักตีเอ็นดูลูกหลานกว่าพ่อนี่ไม่ต้องลำบาก นี่น้องกระจรซักไปแต่แล้วเราไม่ติอยู่กับใครถ้าได้เมียจีนสักคนกว่าป้านุกก็เหลือได้เมียช่วยๆอยู่อันนี้กว่าป้ายางไม่ตัดกูก่อนให้ชาติต่อไปก็ อีตายโอ่งกูแล้วด้วยเปรตนู้ดก จอยอะแก นี่คนยิ่งอาจใหญ่ก็โยปันนี้หมดแล้ววันนี้ ไม่ยั่วเลยนะ ตัวก็นำต้มตีอันเป็นหยาดหมด ก็ แควนในต้อง ไปเล่เดี๋ยว สวยสวัสดิ์เล่แต่ใคร โอ้ แม่ อีเจ้านี่ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย จอยไม่มีนม แล้วเลี้ยงเด็ดขาดดำปืดปะนี่กว่า ปลูยังเออน้อง ไป การุณีไตนี่ มาก็ปลูอยู่ สวัสดีครับคนสวย
นะอันนี้นะอะอันนี้อะนะอุนะ
มาบ้ามาแล้ว น้องเจมครับ มาใจมา น้องเจ้า
อ่ะนะอันนี้อ่ะ
ครับทำไรกับอยู่บ้านเนี่ย
ไอ้นั่นอันนี้
ไอ้ไรวะ
ไอ้นั่นอันนี้
ใครลอตเตอรี่กับ
ดอกมาลีนี่
ห้องพวกมาเลย
อันนี้ไอ้นั่นอะไร
อ๋อ กลางคืนทำไรอ่ะ
ไอ้นั่นรอน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้อง
หวังไม่โตกเลยครู ร้องเพลงไปนะน้อง
อ่ะนิดน้อยนายอ่ะ นี่นี่
ถ้าพี่ต้องมีงานให้น้องไปร้องเพลงน้องน้องไปไหมครับ
นายมีโน่มาเลย
เบอร์โตเบอร์อะไรอะครับ
มีน็อตนะอ่ะ
หวังให้จดนี่ อ๋อจดเบอร์
อันนี้น็อตมือ
เลขไรกับเบอร์โตน้อง
อันนี้ รุ่นแดดดาว
ไรอยู่อ่ะ
รุ่นแดดดาว
ศูนย์แปดเก้า
อ่ะ
ไอ้ไอ้ได้เลยครับ
เย็ดอีดาว
เจ็ดสี่เก้า
อ่าและอาเจ็ดสี่เก้าเก้า
ใช่ไอ้เพชรนุ่นเตมาเพื่อก็เลยเล่าแล้วนุ มากว้างเบอร์โตก็ดี ปลูยังเงินน้องไป ไปรอใจเต็มปีไม่หยุด ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า
อ่า
โตได้รอดไหมกับเบอร์นี้
มันนี่ไม่เหลือนะถ้าไม่เหลือไอ้มีโนอินยิน
ใช่ก็
โนอินยิน
อีกซิม
อันนี้
ซิมนู่นเหล็กไรอ่ะ
อันนี้รุ่นแต่รถ
โอ้ ใช่ปะนั้นนะแก้ว
อากาศเย็นเลยดุกดุก
เบอร์โตพี่ได้เปลี่ยนตามอากาศ ศูนย์แปดหก
อ่ารุ่นแต่รถ
ให้ได้เลยครับ
นี่ดาวแดด
ฮัลโหลติ้งอะไรแบบที่เก้าเจ็ด
อ่า
ไอ้ตึ้งเตือได้เลยครับ
เนี่ยนี่ดาวแดด
โอ้ย ไม่รู้กูตาโตกูแก้นโตเบอร์แรกนู้นจนติดนู่นนะ กูจำแต่นี้ตาเต้านู้นนะครับ เจ็ดจี้เก้าเก้าเออ ก็เล่มพอได้โตสักนิด คนนี้คือน้องจ้าที่ใจจ้องจิ้มเลยใช่ไหมครับ
อ่านั่นยิ้มอ่ะเออยิ้มนั่นละวายโน่โน่นละหมอ นั่นอียิ้มอันนี้ละออกน้ำอี ไอ้ยิ้มเนี่ยวายนั่นยัด
ฮะ ตึ้งมาแต่แบบเล่นเน็ต
อันนี้
ตรงนี้เล่นเน็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ ไม่มีเล่นยัดอ่ะไม่ ยัดไม่แรงเล่นไม่ได้ ต้องเล่นอียัดแรง
ไปบุญรื่นรื่นดีไป ไปเล่ว่าเน็ตแรงไหม
อย่าปรีดละ
เออน้องเจ้าครับ
อ่า
ดีใจมากพี่ต้องพบเนื้อคู่ก็เลย น้องเจ้า
อ่า
ครับ คือจากนี้พี่ต้องรักเธอคนเดียวนะน้อง
อ่า
ครับ น้อง
แกแก
คือพี่ต้องนั้นรักเธอคนเดียว ฉันแล้วพี่ต้องอยากมีลูกสักคนเอาไว้เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องนะ น้องเกิดลูกได้ไหมตั้งแต่งานกับพี่ต้อง
นายอ่ะ
กี่ปีกับตอนน้องอีเกิด
อ่ะร่ำเนื้อน่ะเอิดเลยอ่ะ
ใช่เร็วจัง
น้องตองตั้งไว้ออกแล้วครับ
โอ้ลูกก้อยอย่างไร
หม้อแรกกินว่ามันนี่ได้พวกมันตองตั้งไว้คน ไม่ต้องลำบาก
ถ้าได้ลูกกูตั้งชื่อให้ช่วยช่วยแก ได้ลูกกูถ้าได้ลูกกูชอบลูกเจ้าลูกชายไม่เอาดื้อ
ชอบลูกเจ้า
เออ ลูกเจ้าตั้งชื่อเพื่อให้ช่วย
เด็กยิ่งสมศักดิ์
อ้าว อร่อยไรชื่อให้มันดีที่ ต้องตั้งชื่อให้หวานหวานชื่อปลื้อโตน้องกล้วยบวช มีมอนทอง
พรำดีกิน
น้องเจ้า
ฮะ
แต่งงานกับปีน้องนะ
ไอ้นี่อ่ะ
ไอ้อื่นไม่รู้ว่าต้องได้กับเจ้านี่เวลาเกิดโลกต้องโยมันได้โชว์ ก็ไงต้องอยู่มันเกตึงอีนูอยู่มันจงมึงแหละ เลมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เลละมาเลพระเด มาเลเคได้กับจง เคมันอยู่ในคลอง จงนะมันอยู่บนบกถ้าได้กันนะคงจะมีลูกดอกเคได้กับจงเฮยองจังเล เลว่าเลตาเดว่ากูเหมือนเคเลว่าน้องก็เหมือนจงตัวเองเด็กว่ามันน้ำหน้าเหมือนปาบน้ำละจะมาเกียงอง
ปาบน้ำต้องได้อับยง ปาบน้ำอ่อนได้อับยง
ตกลงตกลงละโอเคโอเค พลูยังเงือทองไปกันแต่องแล้ว